ครับวันนี้ผมอยู่ที่ บริเวณจำหน่ายสินค้า คุนหมิง เมืองไทยนะครับ จะพาเดินดูสินค้าที่เขาจำหน่ายที่บริเวณนี้นะครับ จะเป็น หมวก เป็นสินค้าที่เขาขายให้กับนักท่องเที่ยวทั่วไปอะครับ
หิวข้าวดู บ่เคยโคหิวข้าวดู ดูก่อนได้จ้า ฮะ
สินค้าก็มีหลากหลายชนิดนะครับ เสื้อผ้าก็มีอันนี้ ผ้าพันคอ โอเคครับก็คงจะพาดูแค่นี้นะครับกินสะใจตามใจฝัน คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ